สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามทาง YouTube และ Facebook ของ Right CG นะครับ ในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ render เพื่อที่จะ Present Model ในกรณีที่ทุกๆท่านเนี่ยต้องการที่จะไปสมัครงานในตำแหน่ง Modeler นะครับ อันนี้จะเป็นวิธีที่จะเหมาะกับน้องๆที่เรียนจบแล้ว แล้วก็มีชิ้นงานที่เป็นโมเดล ต้องการที่จะเอาไปนำเสนอให้มีความสวยงาม ตอนนี้เราอยู่ใน มายาเวอร์ชันสองพันยี่สิบ มันก็จะมีเครื่องมือที่มันเอื้ออำนวยให้เราทำงานได้เร็วๆเนี่ย ตัวที่หนึ่งก็คือ Arnold จี พี ยู ถ้าหากว่าเราจะใช้งานนะครับ เราก็แค่เพียงลิงก์ texture ทุกอย่างเตรียมไฟล์ให้พร้อมนะครับ ตัวนี้ท่านจะเห็นว่านี่คือตัว dome light ตัว dome light เนี่ยจะเป็นวิธีการจัดไฟที่ทำให้เราเรนเดอร์ไม่นานนักนะฮะ เราลองไปดูตัว Arnold จี พี ยู กันก่อนว่าความเร็วของมันเนี่ยมันได้เป็นประมาณไหนนะครับ เราจะทำการลองสั่งเรนเดอร์เลยครับ ตัว Arnold จี พี ยู เนี่ยเราจะเรนเดอร์ได้ในเวลาเร็วมากครับ อันนี้ผมลองเลื่อนให้ท่านดูท่านจะเห็นว่า โอ้โหเรนเดอร์เร็วจริงๆ แต่ว่า Arnold จี พี ยู เนี่ยมันจะ limit ในเรื่องของ Memory นะครับ Memory เนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับ หนึ่งคือปริมาณของ texture ถ้าเยอะแล้วเป็น โฟร์ เค ใหญ่ๆเนี่ยอาจจะทำให้บางครั้งเกิดการ error นะครับ อันที่สองที่สำคัญกว่าคือเรื่องของจำนวน polygon เขา ถ้า polygon เขาเยอะมากๆนะครับ มีเป็นล้านล้าน polygon อันนั้นจะทำให้ตัว จี พี ยู เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของ Memory Memory มันจะหมดแล้วมันจะ error นะครับ แต่ในกรณีแบบนี้นะครับ ตอนนี้โมเดลอย่างเช่นชิ้นนี้เนี่ยเป็นโมเดลที่ไม่ได้ high มากนะครับ Face อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สบายๆนะฮะ ถ้าไม่ถึงล้านสบายๆนะครับ เราไปทำการเตรียมซีนกันดีกว่า ว่าเราจะนำเสนอมันออกมายังไงนะครับ ในที่นี้ผมจะสอนทำ turntable ง่ายๆ สร้าง Camera ขึ้นมา กด สี่ ครับ Camera ของเราจะอยู่ตรงกลางตรงนั้นนะครับ ให้เราทำการลาก Camera ของเราออกมานะครับ ลากออกมาด้านนอกแบบนี้ เราอาจจะยังไม่ต้อง adjust อะไรมากนะฮะ จากนั้นกด Ctrl G นะครับ เพื่อสร้างกรุ๊ปที่จะเกิดขึ้นตรงกลางนะครับ กรุ๊ปตัวนี้เราจะใช้เป็นจุดหมุนนะครับ เราจะทำการเปิดจอ Layout เนี่ยให้มี สอง จอ two pane side by side นะครับ ทางด้านซ้ายไปที่ Panel และเปลี่ยนเป็น Camera ไปที่ View และเปิด Resolution Gate นะครับ สำหรับสเกลของภาพที่ผมแนะนำนะครับ ให้ทุกๆคนทำก็คือเป็นอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า เราเซตได้ใน Render Setting นะครับ ไปที่แท็บ Common ไปที่ Renderable Camera เราปรับเป็น Camera หนึ่ง ส่วน Preset เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอยากมีพอร์ตสวยๆ อลังการ จี พี ยู มัน render ไม่นานใช่ไหมครับ จัดไปครับ เอช ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ สิ่งที่เราจะต้องจูนตัวต่อไปก็คือ Lens นะครับ ไปที่ View Select Camera ไปทำการเลือก Lens นะฮะ อยู่ใน Focal Length อยากจะนำเสนอออกมาเป็นเลนส์อะไรนะครับ ถ้า ยี่สิบสี่ ก็คือเลนส์ wide นะครับ ให้เราไปที่ Outliner และ Select Group ที่เป็นกรุ๊ปของกล้องนะครับ แล้วเราทำการ rotate group ดูนะครับ แบบนี้เราจะเห็นลักษณะการ distort นะครับว่าการบิดเบี้ยวของโมเดลนั้นเกิดขึ้นเยอะไหมนะครับ ถ้าเราใช้เป็นเลนส์ wide เนี่ยจะมีการบิดเบี้ยวที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เลนส์ wide ก็ให้ท่านนึกถึงโทรศัพท์มือถือ เวลาที่เราจะเซลฟี่เราก็จะเห็นหน้าเราเรียวกว่าปกตินะครับ เป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไม่อยากให้มีการบิดเบี้ยวนะครับ ใช้เลนส์สัก ห้าสิบ นะครับ แล้วเราก็ซูมถอยกล้องออกมานิดนึง จะได้เป็นเลนส์ช่วง normal จากนั้นไปที่กรุ๊ปนะครับ ซึ่งเราจะกรุ๊ปกล้องไว้ เราจะทำการนี่นะฮะ rotate มัน เราจะ animate ให้มันเป็นกล้องหมุนนะครับ เราจะไปที่เฟรมหนึ่ง เปิด channel box ขึ้นมาที่ rotate y นะครับ ใส่ค่า ศูนย์ คลิกขวาค้างไว้แล้ว key selected เราจะใช้ระยะเวลาการหมุนเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย เฟรม ที่เฟรม สองร้อย นะครับ เราจะใส่ค่า สามร้อยหกสิบ หมุน หนึ่ง รอบ อยากจะหมุนไปทางไหนก็ใส่ค่าที่ท่านต้องการลงไป นอกจากนั้นเวลาเรา play นะครับ ถ้าเกิดว่า ไทม์ไลน์ของเราเนี่ยมัน play แล้วมัน play เร็วผิดปกตินะครับ คลิกขวาที่ ไทม์ไลน์นะครับ ไปที่ playback speed เลือกเป็น real time นะครับ อ่า นี่คือ speed จริงๆนะครับ เราจะเห็นว่า แอนิเมชันที่เกิดขึ้นของกล้องเนี่ย มันเป็นการค่อยๆออกและค่อยๆหยุด ให้เราเปิด Windows Animation Editor Graph Editor ขึ้นมา เราจะต้องมาแก้กราฟการเคลื่อนที่ให้เป็นการเคลื่อนที่แบบ linear เป็นเส้นตรงนะครับ ก็คือมันจะไม่ได้ค่อยๆออกและค่อยๆหยุดกดลงไปที่เส้นตรงครับ ตอนนี้เราจะได้การเคลื่อนที่ของกล้องที่เป็นแบบความเร็วคงที่ อย่างนี้ดูแล้วจะสบายตากว่า แล้วก็จะทำให้เราเห็น detail ของโมเดลนะครับ หลังจากที่เราได้แบบนี้ปุ๊บนะครับ เราจะต้องมา adjust angle ของมันนิดหน่อย วิธีการ adjust แบบง่ายที่สุดอย่างแรกเรามองทางซ้ายนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ วิวนี้คือ Camera หนึ่ง ให้เราทำการ View Select Camera แล้วเราก็ adjust ด้วยการซูมเข้าซูมออกนะครับ กด alternate เมาส์ขวานะฮะ ซูมเข้าไปแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยาก adjust มุมนะครับ หรือว่าพื้นที่ที่อยู่บนหรือล่าง ให้เราทำการไปเขยื้อนที่ตัวกล้องนะครับ แบบนี้ เราอยากจะเอียงลงสักหน่อยหนึ่งเอียงลงนะครับ เอียงกล้องลง แต่เวลาเราเอียงกล้องลงสังเกตนะครับว่าพอเอียงกล้องลงปุ๊บนะครับ ภาพมันเลื่อนเยอะ เราก็ต้องไป adjust แกน translate ขึ้นมาหน่อยนะฮะ แบบนี้ นี่นะฮะ ซูมมานิดนึงนะครับ แบบนี้ เราจะไม่เลื่อน position ในหน้าจอของ Camera เราจะไปเลื่อนใน perspective นะครับ Camera จะถูกคุมอยู่ด้วยกรุ๊ปที่เป็นกรุ๊ปที่ไปหมุนรอบนะครับ มันก็จะทำให้เราได้โมเดลที่หมุนแบบนี้ เห็นไหมครับ ดูมีความสวยงามดู complete นะครับ นอกจากนั้นจะมีหลาย ๆ คนต้องการความเท่ในการ present โมเดลอ่ะเดี๋ยวพี่จะสอนทำลูกบอลเล็ก ๆ หลาย ๆ คนจะชอบทำนะ เป็นลูกบอลสีขาว ลูกบอลสีโครมนะครับ จริง ๆ แล้วลูกบอลพวกนั้นเอาไว้ใช้ดูในเรื่องของเงาสะท้อน แล้วก็เรื่องของแสงที่เวลาเราจะไปทำงานกับกระบวนการของ Visual Effect เขาจะมีลูกบอลแบบนั้นมาพร้อมกับ Lighting ที่เขา capture มา เพื่อที่จะเอามา light ตัว CG Element ของเราเนี่ยแล้วดูว่ามันดูเป็นยังไงภายใต้แสงที่เราต้องการที่จะไปใช้จริงนะครับ ในตอนนี้เราไม่ได้ไปถึงส่วนของการทำงาน Visual Effect แต่ว่าเราชอบรูปแบบการ present แบบนั้น สร้างกลมๆขึ้นมาเลย เราจะอยู่ที่เฟรมหนึ่งนะครับ เอากลมๆเนี่ยย้ายไปอยู่ใน position ที่เหมาะสมนะครับ อยู่เฟรมหนึ่งเท่านั้นนะครับ สเกลเจ้ากลมๆลงวางไว้ แบบนี้ลูกที่ หนึ่ง กด Ctrl D Duplicate ลูกที่ สอง ขอ สอง ลูกแล้วกันนะครับ แบบนี้วางไว้นะครับ ลูกหนึ่งเรา assign material ให้เป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้ทำไปไม่ได้อะไรเลย เป็นเรื่องของความสวยงามเท่านั้นล้วนๆเลยนะฮะ ใครอยากทำก็ได้ ใครไม่อยากทำก็ไม่เป็นไร แต่ว่าพี่ได้รับคำถามมาเยอะหลายคนชอบเพราะว่ามันสวยดีนะครับ ลูกบอลลูกที่ สอง เราจะใส่ standard surface แล้วก็ปรับ metalness ขึ้นไปทางขวาให้สุดครับ ตอนนี้ถ้าหากเรา render test ดูเราจะได้ยังไงนะฮะ ลองไปดูกันนะฮะ เราจะเห็นในเรื่องของ lighting ด้วยว่าตัว CG element ของเราหรือว่าเจ้าตัวโมเดลที่เป็น Iron Giant เนี่ยอยู่ภายใต้แสงที่เป็นยังไงนะครับ เราจะได้ข้อมูลของแสงที่อยู่บนลูกบอลสีขาว แล้วก็แสงที่อยู่บนลูกบอลที่เป็นโครมนะครับ ลูกบอลที่เป็นลักษณะโครมแบบนี้ตอนนี้มันมีการกระจายของ reflection ที่เยอะ ลดลงได้นะครับ ไปที่ตัว material แล้วปรับค่า specular เนี่ยขึ้นนะครับ ลด roughness ลงไปทางซ้าย แบบนี้ท่านก็จะได้เป็นลูกบอลโครม แบบเงาแบบไม่ด้านแบบเรียบๆไปเลย ผมจะขอให้มีความไม่เรียบนิดนึงนะครับ แบบนี้เราก็จะได้การ present โมเดลที่ดูน่าสนใจพอสมควรนะครับ กับโมเดลที่เป็นลักษณะโมเดล character นะครับสำหรับโมเดลของใครเนี่ยที่เป็น prop หรือเป็น scene นะครับ เรามีการทำเป็น location นะครับ เราอาจจะมีวิธีการ present ที่ไม่ใช่ turntable แบบนี้ อาจจะเป็นลักษณะกล้อง move หรือว่ามีการดีไซน์เรื่อง compose อีกเรื่องหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราวางลูกบอลลงไปแล้ว ตอนนี้ลูกบอลเนี่ยมันวางอยู่ที่ Space ทรี ดี มันอยู่ตรงนั้นนะฮะ ดังนั้นแปลว่าถ้าเกิดกล้องเคลื่อน ลูกบอลไม่ตามนะครับ เราจะทำยังไงให้ลูกบอลนี้ติดสอยห้อยตามกล้องไปนะครับ ไม่ยากครับ ให้เรา select ลูกบอลทั้ง สอง ลูกนะครับ กด Ctrl G เพื่อเป็นการกรุ๊ปมัน เปิด outliner ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ท่านไป select กล้องนะครับ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้ไป select group ของลูกบอลทำการไปที่คำสั่ง Animation Constraint Parent นะครับ คลิกที่ Maintain Offset กด Apply เพียงเท่านี้ลูกบอลจะติดสอยห้อยตามไปเรื่อยๆแล้วนะฮะ คือมันถูก Parent ติดไปกับกล้องนั่นเองนะครับ ตามหลักการนะครับ เราไปเติมไฟกันสักนิดเพื่อความน่าสนใจ ไฟเนี่ยเราเลือกใช้ได้หลากหลายมาก ถ้าหากใครอยากได้ไฟแนวพระอาทิตย์นะครับ แนะนำเลยว่าให้ใช้ directional light ครับ มันจะค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ใช้งานง่าย ไปดูผลลัพธ์กันครับ directional light ก็คือไฟที่จะสาดมาจากทิศทางหนึ่ง เปิด exposure มันขึ้นครับ เราจะเห็นเงาที่คมนะครับ อันนี้ก็เปรียบเทียบได้กับแสงพระอาทิตย์นะครับ คมๆ เคลียร์ๆนะฮะ ท่านสังเกตได้เลยนะฮะว่าที่ลูกบอลสีขาวนั้นจะแสดงผลลัพธ์ของการใช้แสงของเรา แสงนั้นรุนแรงมากนะฮะ มัน over สุดๆนะครับ ลด exposure ลงนะครับ ลูกบอลสีขาวนี้ช่วยเราได้นะครับ ให้เราเช็คตรงไหน under คือมืดไปหรือตรงไหน over สว่างเกินไปนะครับ แบบนี้นะครับ ท่านอาจจะวางไฟเนี่ยให้มาจากทางหลังนิดๆนะครับ เพื่อทำให้ area ที่สว่างเนี่ยมันไม่ดึงสายตามากเกินไป ประมาณนี้นะฮะ แต่เราก็จะต้อง make sure นะฮะว่าเวลา character หันหลังแล้วเนี่ยไม่ over นะครับ ที่บริเวณด้านหลังของหุ่นยนต์ตัวนี้นะฮะ อีก option หนึ่งของการใช้แสงที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือการใช้แสงแบบ soft นะครับ ถ้าใครชอบแสงแนว soft สมจริงนะครับ แนะนำให้ใช้ตัว Rect Light หรือว่า Area Light ของ Arnold นะครับ วางให้เป็นทิศทางนะครับ ก็คืออาจจะมีการเอียงเข้าแบบนี้ สามารถที่จะวางใกล้ได้ แสงจะต่างไปมากไหมนะฮะ เปิด exposure ขึ้นครับ เราใช้ exposure ที่สัก สิบห้า เป็นตัวตั้งต้น อ่า มาดูกันนะครับ สิบห้า ก็ทำให้ตัว character ของเรามีความสว่างมากขึ้นแล้ว จากเดิมที่ไม่มีเลย ลด spread ลงเพื่อบีบไฟนะครับ ให้ไฟเนี่ยมันไม่ได้กระจายออกไปมากนักนะครับ เราจะชอบ บี จี สีขาวตรงนี้หรือไม่ ถ้าเราไม่ชอบ เราสามารถที่จะ select ตัว dome light นะครับ เข้าไปที่ไฟนะครับ visibility ไปปิด camera หนึ่งได้ เพียงเท่านี้ background ข้างหลังมันก็จะดำ clean ไปเลยนะครับ แล้วแต่ว่าท่านต้องการ บี จี ไหม ถ้าเกิดว่าท่าน render แบบ clean แบบนี้ ท่านอาจจะไปซ้อน บี จี ทีหลังก็ได้ใน After Effects หรือว่าใน Nuke นะครับ นี่คือพื้น backdrop ของเรานะฮะ เราจะทำยังไงให้พื้น backdrop ตัวนี้มันอยู่ติดกับกล้อง ถ้าโดยปกติเราขยับกล้องปุ๊บ ฉากก็จะมีการหมุนเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะหมุนหน้าหมุนหลังแบบนี้อาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ วิธีการก็คือเราจะใช้เรื่องของการโกงแล้วฮะ ก็คือเราจะเอากล้องเนี่ยไป constrain เข้าไปที่ฉาก ทำคล้ายๆกับตอนที่เราทำลูกบอลสองลูกลูกนี้นะฮะ constrain parent นะครับ มันจะเกิดอย่างนี้ขึ้นครับ ก็คือฉากเนี่ยก็จะหมุนไปตามกล้องนะฮะ เราจะสามารถ render นะครับ ได้เป็นภาพที่เป็น turntable สวยๆนะฮะ เหมือนคล้ายๆกับ Object หมุนอยู่แบบนี้ได้นะฮะ สำหรับในลุคนี้เนี่ยผมจะทำการ assign material เข้าไปให้ตัวโมเดลนี้ใหม่ เราจะทำให้โมเดลชิ้นนี้กลายเป็นสีขาวไปเลยนะฮะ ตอนนี้ผม assign material ลงไปใหม่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเปิดให้ท่านดูเนี่ยก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย material สีขาวๆนะฮะ ไม่มี texture อะไรทั้งสิ้น แต่ว่าเราจะมาทำให้มันมีความน่าสนใจเนี่ยด้วยการใช้ bump map หรือว่า normal map อ่ามาลองดูกันว่าทำยังไง ไปที่ geometry ครับ เราทำการไปใช้งาน map นะครับ เดี๋ยวผมจะขอลอง bump map ก่อนนะครับ เปิดมันขึ้นมานะครับ เลือกเป็น udim นะครับ เรียบร้อย แล้วก็ใช้เป็น bump นะฮะ เรามาทดสอบการ render กันดูก่อน อ่า ผมลืมไปผม assign ไปโดน บี จี ด้วย เดี๋ยวขอ assign material ใหม่ให้ บี จี ก่อน ไม่งั้น บี จี จะโดน bump ไปด้วย มันจะพังแบบนั้นนะครับ ขอปรับสีลงมาเป็นโทนเทาๆนิดนึงนะฮะ ส่วนตัวโมเดลชิ้นโมเดล ส่วนชิ้นโมเดลของเราเนี่ย ผมขอนะฮะ ปรับสีเนี่ยลงมาให้มีความเป็นสีเทาๆหน่อยนะฮะ เพื่อให้แสงเนี่ยมันดูไม่ได้ดูสว่างเกินไปนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่า เราได้การนำเสนอที่ดูน่าสนใจทีเดียวครับ เป็นคล้ายๆกับโมเดลที่เป็นดินสีขาวนะฮะ ถูก render อยู่บนฉาก มี backdrop ด้วยนะฮะ ดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งในขณะเดียวกัน ด้านหน้าเนี่ยก็มีลูกบอลสองลูกตั้งแบบนี้ ดูแล้วน่าสนใจนะฮะ ถ้าหากว่าเราลอง turntable โมเดลนี้ไป ก็ยังคงได้ลักษณะของแสงที่ดูแล้วน่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะได้สีที่เป็นเหมือนดินจริงๆนะฮะ อาจจะไปทางสีที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย มันก็จะมีสีที่ออกไปแดงๆ สีแบบดินๆหน่อยนะฮะ อันนี้เลยนะฮะ ผมว่าสีเนี้ยดูใกล้เคียงนะฮะ แล้วแต่เราจะ present มันออกมา ขอให้มันนำเสนอโมเดลของเราเนี่ยออกมาได้อย่างชัดเจนเนี่ย ก็คงจะพอแล้วนะครับสำหรับในวันนี้นี่คือเนื้อหาที่ผมได้นำมาฝากท่านนะครับ ถ้าหากว่าท่านชอบนะครับ สามารถที่จะติดตามได้เลยนะครับ ทั้งเพจ Right CG หรือว่าทาง YouTube ของ Right CG วันนี้ขอขอบคุณท่านสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ